สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับสู่ Bam Belle Channel นะคะ แล้วก็จะมาไปดูนก เราก็จะไปดูนกนะคะ มันจะพูดได้นะคะ ไปดูกัน
คือนกเกี้ยวนะคะ ค่ะ
ย่าจ๋า กลัวมันกรี๊ดอ่ะ สวัสดีจ้า
น้องจับดิ น้องจับดิ
กลัว
จับจับจับ จับ ซูมซูมมัน ซูม
แก้วจ๋า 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 เห็นหมาน้อยสองตัวไหม หมาน้อยสองตัวแก้วจ๋าแก้วจ๋า สวัสดีจ้า อุ้ยหวยออกอะไร หวยออกอะไร หวยออกอะไร หวยออกอะไรยะจ๊ะ เก่งมากจ้า บ๊ายบาย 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 บ๊ายบาย
ไปก่อนนะ
ไปก่อนนะ
ไหว
อุ้ย โอเคก็จบไปแล้วนะคะ
อ้าว
วิ จบแล้วจ้ะ
เมื่อกี้มัน
มัน พูดคำหมายแล้วนะคะว่า
เมื่อกี้มันพูดว่าไม่ bye bye หรอก ได้ยินไหม ได้ยินไหมมันพูดว่าไม่ bye bye หรอก
ค่ะ มันแบบโกรธเรามั้งอะคะ
อาจจะไม่ได้โกรธ
ตอนนี้มันจะกลับบ้านมั้งคะ วิกวิววิกวิว
โอ้โห ผิวปากด้วย
วิกวิววิกวิว
โอ้ยมืดจังเลย
จะบอกว่าสวยอะ
<laughs>
เราเล่นค่ะ
ตอนนี้ 1 ทุ่มแล้วนะ
รถค่ะรถค่ะ นะคะตอนนี้เราก็ ขอบายนะคะ
บ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบาย
ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืม
กดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะคะต้องไปเก็บค่ะ
ก็บ๊ายบายนะคะ